เกิดมา <coughs> เพื่อมาต่อ มาตัด มาต่อมาตัดมาเสริมมาปรุงมาแต่ง มาเติม การเกิดของมนุษย์ <coughs> มาตีมาตัดมาต่อมาปรุงมาแต่งมาเติม พูดถึงการมาต่อ เกิดมาเพื่อมาต่ออะไรบ้าง มาต่อบุญต่อกุศลต่ออายุต่อวรรณะต่อสุขะต่อพละ ต่อกำลังกายต่อกำลังใจ ต่อความดีเหมือนเราอ่ะ <coughs> จะหาเมียสักคนก็มีการต่อ <coughs> ใช้มีการต่อรอง ต่อโดยใช้วาจาเข้าไปผูกต่อ ผูกก็คือผูกต่อแล้วเลยมันออกเชื่อมต่อให้มันติด ที่มันแตกมันร้าวก็มีการต่อ เอากาวไปติดไปตาไปต่อไว้ การติดตาต่อยอดเพื่อจะต่อเหมือนกับไม้เข้ามาเสียบติดตาต่อยอดมันให้มันเกิดเป็นมะม่วงสารพัดอย่างในต้นเดียว เป็นเขียวเสวยน้ำดอกไม้ฟ้าลั่นอะไรก็แล้วแต่น้องแสง ก็เรียกว่ามีติดตาต่อ <coughs> คนเราเกิดมาในโลกก็มีการต่อเหมือนกัน จะต่อเป็นผัวคนก็ต้องเอาร่างกายไปต่อพ่อแม่เขาให้ต่อแล้วเนี่ย <coughs> พ่อแม่เป็นผู้ที่ให้สมบัติมาต่อ สมบัติก็คือไข่สุกของแม่อัสเปิร์มของพ่อ ก็มาต่อวิญญาณ วิญญาณนั้นเป็นของมนุษย์ที่มีปัจจัยเหตุปัจจโยเป็นปัจจัยที่จะต่อบุญต่อบาปกับพ่อกับแม่ ถ้ามาอุปถัมภ์ค้ำจุนมารดาบิดาเขาเรียกอุปถัมภกกรรมมาต่อยอดทำให้พ่อแม่ได้เจริญมั่งคั่งพรั่งพร้อมร่ำรวย ถ้าอุปฆาตกรรมมันก็มาตัด มาทอนมารอนความสุขความเจริญความรุ่งเรืองความดีของพ่อแม่มันมาตัดก็มาต่อ คราวนี้พูดถึงเรื่องการต่อ มนุษย์จะอยู่ต่อ <coughs> เหมือนโควิดมันก็ต่อไปเรื่อยมันติดต่อไปเรื่อย ติดต่อโดยเชื้อน้ำลาย น้ำมูก พวกนี้ติดต่อ คนสู่คน มันก็จะมีการติดต่อเชื้อโรคมันก็มีการติดต่อมันไม่มาเองมันไม่มาอากาศมันไม่ลอยมาเองมันต้องมาจากน้ำลายน้ำมูก พอเรารู้เราก็ป้องกันได้คือไม่ต่อเราก็ตัดกระแส วิธีตัดกระแสก็มีหลากหลายห่างไกลไม่ใกล้ ป้องกันโดยใช้หน้ากากอนามัยนี่เขามีการตัด ป้องกัน แต่ถ้ามันจะติดต่อมันจะติดต่อมันไปเรื่อย <coughs> เชื้อโรคไม่ติดต่อคนมันรู้อยู่นะมันจะอยู่กับคน ถ้าไม่อยู่กับคนมันไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนได้ มนุษย์ก็จะไล่มันให้หนีมันก็ใส่ร่างกายและปอดคนต่อมทอมซินเป็นที่ฟักตัว นี่คือเชื้อโรคที่มันจะอยู่แล้วจะต่อจากคนสู่คนจากสัตว์สู่คนแล้วคนสู่คนไปเรื่อยๆอันนี้คือโรคภัยไข้เจ็บที่ต่อ <coughs> คนเราเกิดมาก็เช่นเดียวกัน <coughs> มันมีเกิดมาเพื่อมาต่อบุญ บางคนก็มาต่อบุญบารมีเกิดมาชาติหนึ่งมาสั่งสมบุญญาบารมีเขาเรียกมาต่อพุทธภูมิ ภูมิของพุทธะคือผู้รู้ แต่บางคนมาต่อบาป <coughs> อยู่ในโลกมาต่อแต่บาป เกิดมาหากินนอนผสมพันธุ์กลัวตาย สัญชาตญาณเหมือนสัตว์เลยอยู่หากินนอนผสมพันธุ์กลัวตายมาต่อสัญชาตญาณของสัตว์คราวนี้คนจะเป็นมนุษย์ไปเป็นเทวดาจะไปเป็นพรหม จะเป็นอะไรก็ตามทีมันต้องมาต่อจากมนุษย์ไปเป็นมนุษย์ก็มีหิริโอตตัปปะมีมนุษยธรรมหิริโอตตัปปะเป็นต่อเป็นเทวธรรม ถ้าเมตตาก็ต่อเป็นพรหมธรรม ถ้าไปตัดสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตมาก็ต่อตัดต่อ ตัด เพื่อไม่ต่อภพต่อชาติอีก แต่ถ้าจะต่อไปเรื่อยมันก็มีบาปที่ต่อเนื่องไปเรื่อยๆถ้าเรา ดูว่ามันไปต่ออะไร ถ้าต่อสติต่อปัญญาต่อศรัทธาต่อความเพียรต่อความดี ต่อสุขต่อเจริญต่อรุ่งต่อเรืองต่อมั่งต่อมีต่อดี ก็เอาเงินเราไปต่อ เอากายเราไปต่อเอากำลังไปต่อกำลังความรู้ความสามารถกำลังเหงื่อกำลังกายกำลังจิตไปต่อ จะต่อเงิน เพื่อไปต่อให้ลูกหลานได้เรียนต่อ แล้วก็มีทรัพย์สมบัติที่ต่อเนื่องไปเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้อยู่ในโลกนี้ คราวนี้คนเราคงไม่ใช่ต่อเพียงแค่โลกนี้เท่านั้น เพราะสิ่งเหล่านี้มันต่อได้เพียงอยู่ในโลกนี้เท่านั้น มีสิ่งหนึ่งที่จะยืนยาวต่อไปคือต่อกุศลคือฉลาด บุญคือความสุขกุศลคือฉลาดถ้าต่อสองตัวนี้ ก็จะต้องมาศรัทธา ศรัทธาในสถาบันครอบครัว มีบำรุงมาตริปิตริวาปิบำรุงมารดาบิดา เชธัมหิพาตริ บำรุง พี่หญิงน้องหญิงพี่ชายน้องชาย เชธัมหิเชถะเชถาแปลว่าพี่ <coughs> บำรุงในท่านเหล่านั้นให้มีความสุข บำรุงมารดาบิดาบำรุงสมณะชีพราหมณ์มีความสุขอันนี้ก็เรียกว่ามาต่อกุศลต่อความดีต่อความสุขต่อความเจริญ คราวนี้จิตใจของเราก็เกิดต่อขึ้นมา มันก็ต่อสติต่อปัญญาต่อศรัทธาต่อความเพียร สติคือความระลึกรู้ตัวทั่วพร้อมป้องกันผองภัยทั้งสิ้นทั้งมวลมันก็จะมาต่อ สติคนเรามันขาดก็เพราะมันไม่ต่อเนื่องสติที่ไม่ต่อเนื่องก็มีโอกาสตายรถชนตาย ติดโรคภัยไข้เจ็บถึงตายประมาทขับรถชนตาย ก็เพราะประมาทคือสติขาด มันก็จะต่อชีวิตไม่ได้ ต่อบุญต่อกุศลไม่ได้ต่อคุณงามความดีไม่ได้อยู่ด้วยกันกับมิตรสหายบางทีก็ไปตัด สิ่งที่จะตัดก็คือปากเราเนี่ย มันฆ่ายิ่งกว่ามีดยิ่งกว่าปืนยิ่งกว่าโรคภัยไข้เจ็บอีก ปากเราสามารถไปตัดทอนตัดรอนมิตรภาพมิตรจิตมิตรใจได้ปากเราสามารถสื่อแห่ง ความรักความเมตตาความปราณีต่อบุญต่อกุศลต่อสติต่อปัญญาต่อมรรคผลพระนิพพานได้พระพุทธเจ้าทรงใช้พระโอษฐ์คือปากของพระองค์ต่อธรรมะจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าสอนสาวก สาวกของพระองค์เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วก็เกิดสติปัญญาต่อสติต่อปัญญาต่อศรัทธาต่อความเพียร ได้ไปตัด อาสวะกิเลสขัดจากขันธสันดานอันนี้ก็ ใช้สติปัญญาต่อจากพระโอษฐ์พุทธเจ้า แปลว่าการต่อสูงสุดคือหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งมวลเลย คนเราถ้าไม่ได้ยินได้ฟังจากต่อจากปากสู่ปากมันดับทุกข์ไม่ได้ แต่ปากสู่ปากมันก็เพิ่มทุกข์ได้ มันต่อทุกข์ได้ ปากสู่หู กัดใจ ปากเสียงเข้าหูกัดใจเร่าร้อนเป็นเวรเป็นภัยเป็นทุกข์กายทุกข์ใจ แล้วก็เห็นที่เกิดของมัน อ๋อมันเกิดอย่างนี้ที่เกิดของมันอย่างนี้ถ้าเราผิด มันก็เป็นมโนธรรมไปทำร้ายตัวเอง มโนธรรมว่าเราทำเขาว่าเราเขาตำหนิติเตียนเราเขาว่าเราเป็นกระจกส่องให้เราเห็น มันร้อนใจ เพราะมโนธรรมมันไม่ยอมรับ มโนมันก็ยอมรับว่าผิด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 มันจะว่าผิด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 พอผิดผิดบ่อยๆบ่อยๆมันก็ต่อผิด และถูกยังไง ก็ทำความผิดนั้นให้ถูกเสียเหมือนไปปรับเอาความผิดก็เปลี่ยนพฤติกรรมการกระทำให้มันถูกต้อง ถูกหน้าที่ถูกทางถูกธรรม ถูกหน้าที่หน้าที่รับผิดชอบรับมอบหมาย ก็ต้องทำให้ถูกถ้ามันเลยไปมันก็ผิด ก็ไปต่อให้มันถูก แล้วก็ตัดออกสิ่งมันเกิน เหมือนกับต้นไม้เนี่ยเหมือนไอ้อะไร ไอ้เฟื่องฟ้าเนี่ยเราปลูกนานๆไป ถ้าปลูกไม่ไปดูมันออกชงชางชงชางไม่งามเขาต้องตัด แต่ง ต่อตัดแต่ง ให้มันงาม คราวนี้เขาตัดเพื่ออะไรอ่ะ เขาตัดเขาตักเขาเตือนบางทีเขาตักเขาตักเขาเตือนก็เพื่อต้องการให้มันเข้ารูปแบบ แต่บางคนไม่ชอบ ไปตัดผมทำไม ตัดผมเพื่อตัดให้มันเข้ารูปแบบ ตัดให้มันสวยงามตัดให้อยู่ในระเบียบ แล้วบางคนทำไมไปพอไปตักไปเตือนไปตัดกลับเกลียด เพราะเราไม่ยอมรับการตักการตักการเตือน เพราะนั้นมนุษย์ที่อยู่ในโลกนี้ต้องตัดเป็นต่อเป็น ตั้งเป็น มันจะอยู่ได้ดี ถ้ามนุษย์ไม่รู้จักตัดเหมือนต้นไม้เนี่ยเขายังมีตัดมีตกมีแต่งหญ้าเขาต้องตัดออกเพื่อเป็นปุ๋ยก็ตัด เพื่อให้มัน ต้นไม้มันไม่แย่งอาหารกัน มนุษย์ถ้าจะอยู่ในโลกมันต้องมีปลูกด้วยต่อด้วยตั้งด้วยแต่งด้วย มันจะอยู่ได้ดีคนเราถ้าอยู่ในโลกแล้วไม่มีการตักเตือนไม่มีการบอกกล่าวไม่มีว่ากันแล้วไม่มีการว่ากล่าวตักเตือนกันแล้วเนี่ย โลกก็จะจืดใจดำใจจืดใจดำไม่ดูดายกันไม่มีน้ำใจต่อกัน คนดีจึงสามารถรับเอาการตักเตือนจากคนอื่นเป็นผู้เจ้าว่าอย่างนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจงดูบุคคลที่ติเตียนเราเป็นคนชี้ขุมทรัพย์ให้เรา ผู้ชี้ขุมทรัพย์ให้เราคือเขาติเตียนเราเขาติติงเราเขาติ ต่อตั้งเรา แต่บางคนติเตียนบางคนติติงบางคนติต่อตั้ง การติจึงมีหลายติ ติเตียนคือเลวหมดเลย ติติงคือจะหวังประโยชน์ติเพื่อก่อตั้งคือหวังให้ดี เพราะนั้นคำติ เป็นประโยชน์ยิ่งกว่าคำชมคำชมถ้าเราดีเราดีเท่าเดิมถ้าเราเลวเราก็ถูกหลอก อย่างเรากินเหล้ามึงใจถึงมึงเลี้ยงเหล้ากูมึงดีเหลือเกินมึงจะ ก็คนเลวมันก็ชม คนเลวก็ชมคนเลวสิ่งที่เลวๆคนดีก็ต้อง ชมสิ่งที่ดีๆติสิ่งที่เลว คราวนี้มนุษย์ที่อยู่ในโลกนี้จะต้องไปติดตาต่อยอด ต่อความดี สิ่งที่คนอื่นว่าไม่ดีไม่ดีอย่างโควิดมันไม่ดีแต่มันก็ทำให้คนระมัดระวังตัวขึ้น คนระวังเนื้อระวังตัวมากขึ้นสำรวมมากขึ้น ระวังตัวมากขึ้นเป็นความดีมีระเบียบมีวินัยมากขึ้น ไม่งั้นสงกรานต์มันเล่นกันสนั่นหวั่นไหวแต่หงแต่หาหมด สงกรานต์เลยไม่ต้องมีเรื่องเลวๆขึ้นมา ไม่มีการกินเหล้าเมายาไม่มีการแต่หงแต่หารถชนตายมากมายนะเพราะนั้นโควิดก็เป็นสิ่งที่ดี นี่แหละต้องมาต่อปัญญามาต่อสติ สิ่งที่ว่าเลวร้ายกับมีความดีขึ้นมา เราจะได้ไม่ประมาทความตายมีอยู่ชั่วขณะจิต ทุกขณะอย่าประมาทในชีวิตชีวิตนี้ใครประมาทก็โดนแหละ เพราะฉะนั้นเราต้องมาต่อสติต่อปัญญาให้ป้องกันของภัยทั้งสิ้นทั้งมวล เราไม่ใช่ป้องกันตัวเองแต่ป้องกันไม่ให้เกิดความชั่วเกิดขึ้นในตัวเราความเลวเกิดขึ้นในตัวเราสิ่งที่ผิดเราก็มาปรับปรุงสิ่งที่ถูกก็ติดตามต่อยอด เป็นกำลังใจต่อไป คนเราไม่ทำผิดเลยไม่ได้ต้องพูดก็ยังพูดผิดเลยเดินก็ยังเดินผิดเลยทำก็ยังทำผิดเลยคนที่ไม่ผิดเลยคือคนไม่ทำอะไรเลย คนไม่ทำอะไรคือมันผิดอยู่แล้วมันผิดที่มันไม่ทำ คนทำดีมันก็ต้องมีผิดคนทำงานมันก็ต้องมีผิด แต่ผิดนั่นมันเป็นครูเนี่ย ครูผิดครูถูกเพราะนั้นครูก็จะมีให้คะแนนสองอย่างครูผิดกับครูถูกมีกาบวกกับกาลบ จะเอาลบอย่างเดียวไม่ได้บวกอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีบวกมีลบ เพราะนั้นมันต้องมาติด มาติดตาต่อยอดต่อความดีต่อสติต่อปัญญาต่อศรัทธาต่อความเพียรต่อเหตุต่อผลต่อหลักต่อเกณฑ์ ต่อศีลต่อธรรม มนุษย์สามารถใช้ชีวิตให้ดีขึ้นได้ที่แล้วมาเราไม่รู้มันเป็นยังไงแต่จากนี้ไปเราจะติดตาต่อยอดสิ่งที่ดีๆมาหาเรา เรื่องดีๆของคนเราจะเก็บมาเป็นครูสอนเราเรื่องผิดพลาดของเราก็เก็บมาเป็นครูสอนเราให้ระมัดระวังตัวเองยิ่งขึ้น จะเดินทางไปไหนมาไหนจะทำอะไรจะทำงานจะอยู่อย่างไรจะทรงตัวอย่างไร ชีวิตเหมือนกับการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาคือมันติดตาต่อยอดเราจะเรียนรู้ตลอด เห็นน้ำเราก็เรียนรู้กับมัน น้ำมันไหลไปไม่ไหลกลับ น้ำมันชำระแพ้ล้างทุกอย่าง น้ำไม่เคยปฏิเสธคนดีคนเลวอาบได้หมด คนชั่วร้ายน้ำก็อาบได้เป็นประโยชน์กับคนหมด น้ำมีประโยชน์ลมก็มีประโยชน์ไฟก็มีประโยชน์ดินก็มีประโยชน์เรียนรู้กับทุกๆอย่างติดตาต่อยอดได้กับธรรมชาติที่มีอยู่ มนุษย์ใช้สิ่งที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วเขาจะเกิดมาไม่เสียชาติเกิด ไม่เสียชาติเกิดจงติดตาต่อยอดและเข้ามาเพื่อสร้างบารมี ไม่ใช่มาเพื่อรับกรรมไม่ใช่มาเพื่อ มาคอยเวลาตาย เกิดมามาสร้างบารมีมาสร้างความดีบารมีก็คือทานศีลเมตตาสัจจะขันติวิริยะอุเบกขา ธรรมเหล่านี้มันต้องมีในตน อย่างฮิริโอตปะที่พูดเมื่อกี้ปารภให้ฟังต้องมี ความอายบาปกลัวบาปต้องมีในตัวเอง พระไม่ต้องเราไม่ต้องขอศีลกับพระแต่ว่าตัวอายบาปมันต้องมีอยู่ในตัว มันผิด มันต้องรู้ว่าผิดใจเราไม่สบายมันผิดแล้ว ผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมายผิดบ้านเมืองผิดใจคน ผิดหูคน มันผิด พอมันผิดขึ้นมาแล้วมันจะทำความเดือดร้อนให้กับตัวเองและคนอื่น แล้วก็มาดูมันผิดมโนธรรมมันก็จะเกิดขึ้นมา อายบาปกลัวบาปไม่กล้าทำบาปทั้งในที่ลับที่แจ้งเมื่อเราเป็นกลัวบาปอายบาปแล้ว เราจะคนดีขึ้นมาคนดีมันอยู่ที่ฮิริโอตปะอายบาปกลัวบาปเป็น แบ่งปันน้ำใจไมตรีเป็นติดตาต่อยอดเป็น รักษาความดีไว้ตัดสิ่งที่ชั่วร้ายออกไป ติดสิ่งที่ดีงามเข้ามา มนุษย์รู้ตัดรู้ตัดรู้ตัดรู้แต่งรู้ต่อ ก็เกิดมาดี ถ้าคนมาไม่รู้จักหาอะไรมาเลย ไม่ได้อะไรเลยเขาเกิดมาเสียชาติเกิดตายไปเหมือนหมูเหมือนหมาเหมือนผักเหมือนหญ้า ต้นหญ้าต้นไม้มันตายแล้วมันจะเป็นปุ๋ยให้ต้นอื่นได้ แต่มนุษย์เป็นปุ๋ยไม่ได้ ทำปุ๋ยไม่ได้ทำน้ำปลาไม่ได้ ทำน้ำหมักไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น ค่าของคนไม่ได้อยู่ที่ตายแล้ว มันอยู่ที่มีชีวิตอยู่ได้ทำอะไรเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านเห็นว่าไม่มาประมาทต่อทุกวันต่อดีต่อบุญต่อกุศลต่อคุณงามความดีชีวิตก็เกิดมามีค่ามีราคาก็ได้ประโยชน์สูงสุด เพราะเกิดมาได้ต่อดีดังนี้แลยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติรโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะพิวาทนาสีสนิจังวุธาปภะ ลัง